ครับ ตำบักหุ่งเลยจะบาดก่อน
ตำสุดแล้วบ่
ก็กูลอง แล้ว
บ้านหอดมองไปอันบ้านไปบ่
ไม่หรอก
สวัสดีจ้า มื้อนี้พบกับช่องบ่าวแอด channel เด้อจ้า ตอนนี้บ่าวแอด channel กำลังจะไถหว่านอยู่นะจ้า ไถวางข้าจ้า อยู่ทุ่งนาลมกะสิเย็นดีแหน่จักหน่อยจ้า มื้อนี้ลงนาเจ้าของจ้า มาเบิ่งวิธีการไถนาของบ่าวแอดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่าวแอดฉายเดี่ยว ไถผู้เดียว 18 ไร่ สิแล้วบ่พี่น้อง <laughs> เทิงหว่านปุ๋ยฮองพื้นเอง หว่านข้าวเอง ไถเอง มาเอาใจซอยบ่าวแอดเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ว่าจะแล้วบ่ ฝนสิตกฮำบ่มื้อนี้ ตอนนี้บรรยากาศกะกำลังครึ้มๆ จ้า ลมบ่ค่อยร้อนปานใดจ้า แต่ก่อนจะออกมานี่อยู่บ้านร้อนร้อน แต่มาอยู่ทุ่งนาเย็นเย็นจ้ะพี่น้อง ทางนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะจ้ะ จ้างเพิ่นมาผู้หนึ่ง มาหว่านปุ๋ยให้จ้ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นพ่อค้าพาเลาะจ้ะพี่น้อง มา มาพี่น้อง สิพาไปหว่านข้าว หว่านข้าวนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ฮ้อนแดด นี่จ้ะ เป็นนาทุ่งกุลาเด้อจ้ะ ฝั่งใกล้ๆ กันเขาก็ไถหว่านแล้ว มื้อนี้บ่ค่อยแดดปานใดเด้อจ้ะ แดดอ่อนๆ มื้อนี้ บ่ได้เอาแนวมาตัดปุ๋ย อันนี้จะเป็นปุ๋ยฮองพื้นนะจ๊ะ รองปุ๋ยฮองพื้นนำ ผักคากำลังหว่านปุ๋ยเลยจ้ะ เอ้ย หว่านข้าวจ้ะ พ่อให้ข่อยหว่านมาแต่ไสพ่อ แม่นจ้ะ หว่านแถวนั้นมาเนาะพ่อ อิหยังก็พ่อ อุปกรณ์ <laughs> มีถุงมือจ้ะ แล้วก็คุ บ่ได้เอาผ้าแพรมาก็เลยได้สายรัด <laughs> ใส่ถุงมือก่อน นี่จ้ะ เทข้าวก่อน อึ๊บ หว่านซ่อยกันแป๊บเดียวก็แล้วจ้ะ ต่างคนต่างหว่านต่าง โอ้ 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 อึ๊บ นี่จ้ะพี่น้อง ข้าวปลูกจ้ะ เม็ดงามงาม มาเบิ่งเด้อ บัดนี้สิพาหว่านข้าว โอ้ คือบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> หว่านไปนำ เอานี่ใส่สายยางไปนำเนาะ ถือคุไปนำจ้ะ ปาไปหว่านข้าวกันพี่น้อง เฮาหว่านให้มันเสมอๆ กันเลยค่ะ ใส่ นี่ก็เพิ่งหว่านข้าวปีแรกคือกัน <laughs> คนน้อยไปโรงเรียนแล้วก็เลยมีเวลามาเฮ็ดมาทำจ้ะ ซุปีก็จ้างแต่เขาเฮ็ด ปีนี้บ่ได้จ้าง เพราะมีเวลาเฮ็ดเองแล้ว เพราะปีหว่างหั้นคาคนน้อย บางคนเขาก็จ้างเป่าจ้ะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้จ้าง เป่าก็ดีคือกันจ้ะ มันกระจาย แต่ว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดนาหลายๆจั่งซี้ ก็ใช้ต้นทุนหลายจ้ะ เฮ็ดนา ทุกอย่างมีต้นทุน แต่ถ้าอันใดเราพอเซฟได้เราก็เซฟจ้ะ เองเราก็จ้างเพิ่นมาซอย จ้างพี่มาซอย เพิ่นก็เอานำบ่หลายบาทจ้ะ รถไถก็ของเราเอง รถไถเราเองเราก็เติมน้ำมัน 1,000 จั่งซี้นะจ้ะ เราก็เซฟ อันใดเราพอเซฟได้เราก็เซฟ เพราะเดี๋ยวนี้น้ำมันก็แพงจ้ะ จ้างเขาเดี๋ยวนี้ก็เป่าสอบละ 50 60 แล้วแต่บางพื้นที่จ้ะพี่น้อง อันนี้ส่วนมากก็สิพยายามอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเองก่อนเนาะจ้ะ สิบ่พยายามจ้างเขาปานใด น้ำมันก็แพง อิหยังก็แพงจ้ะ ก็เลยปีนี้ก็เลยต้องเซฟ ถ้าบ่มีรถไถเป็นของเจ้าของซี้ก็สิลำบากแหน่ เพราะว่าถ้าฝนมาฝนหยังจั่งซี้ก็หารถไถยาก เพราะว่าต่างคนต่างฟ้าวเร่งเฮ็ดของเจ้าของเนาะจ้ะ ย้านบ่ทันฟ้าว บ่ทันฝน ช่วงนี้เขาก็สิพากันลงนา เร่งลงนาจ้ะ เพราะว่าฝนมันเซาตกได้สองสามมื้อ มันลงไถได้
มากินข้าวเด้อครับเด้อ พักเที่ยงกินข้าวครับ หว่านข้าวแถวนี้แล้ว แล้วเหลืออีกแถวหนึ่ง พ่อค้ากำลังมา พ่อค้ามาเลาะอยู่กับบ่าวไส้เงาะ มากินข้าวตำบักหุ่งกับลาบงัวครับ นี่ละ นี่ละ นี่ลาบสุกพี่น้อง มาพี่น้องมา ข้าวนี่เฮ็ดภารกิจต่อ ไถนาต่อพี่น้อง ที่ผมมีสาวแล้วกินเลย สบายเลย บางว่ากันยังกินแถวสาม
โอ้โห กินแล้วไปใส่วะ
ใส่กับปูครับ
นี่ไม่กินเลย เห็นบ่
โอ้ มาเลย มาเลย ปรุงปลาเลยครับ ลูกหนัก
บ่มี
มากินนี่นะ ก่อน ก่อน อ๋อ พอครับ พอแล้ว พอแล้ว พอครับ พอแล้ว ทีมงาน พอครับ พอแล้ว ครับ บ่าวไส้
น้ำแดง น้ำแดงนี่ถุง
ทีมงานบ่าวไส้ยังยิ้มเนี่ย
ไม่อยากขึ้นน้ำแดง
ผมเอา ครับ
ผมครับ
อ๋อ ถ้าใส่เอาตรงนี้นะ มาป่ะ ลาบ ลาบสุก มีปลาไก่
เอาอย่าไปกินลาบ
เอาครับ เอาครับ ลุก ตัวนี้ มา เดี๋ยวนี้ พอน้ำเลย อ๋อ
เนี่ย สอนนะ
บอกจะไปใต้ไหนมาผสมกันเด้อ คำว่าเลขก็เลข คำว่าตลกก็ตลก บ่ได้เงินเลยว่ะ บักอามว่า มันคุยให้ไปพูดมันก็ได้ เนาะ ไม่ได้บ่ ไม่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้จำมันอยู่
ของหมดแล้ว
ฮะ
คนมาขอบคุณเหรอ มาขอบคุณเหรอ มาใส่
อยู่ตำรวจมันก็เลยเองเนาะ
มันมีคนมาเราผิดกฎเขา
โดนเนาะ
ตำบักหุ่งให้กินนี่ ให้เอาถ้วยมา นะครับ
ตำบักหุ่งเลยจะบาทก่อน
30 เหรอพ่อ
ก็ปูวัง
แล้วถึงหมด
แล้ว
บ้านหอยมองไปอันบ้านไปเห็นปะ
หมดแล้ว บ้านของบ้านเขาหมดแล้ว
ฮะ
บ้านเขาหมดแล้ว
น้ำมันเสียทั้งหมดเลย
เป็นของกูวาน เป็นของกูวาน
หมดเป็นเนาะ
เจ้าตา
เอาแป้งมันเข้าไป
แล้วตั้งขาตัวแว่งตัวเดียว
ใช่เนี่ยเดี๋ยวบอกนะ เอาเรื่องแบบนี้
ครับ ลองเอา แบบเอาผัก อ่ะ
นี่บ้านนี้เดียว นี่ความน่าเสีย ไปห้าตังไปส่ง ต้องไปตาครับ ไปมาหาครับมึงไป
ไปแล้ว แม่ก็สิไปเลยเด้ เดี๋ยวให้ไปกับพ่อค้าก็ได้ เดี๋ยวไปหาบักมิ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวข่อยสิมาอยู่เป็นหมู่ให้เนียด
เดี๋ยวข้าย้อนหน่อย หันมันเดี๋ยวให้ไปหาว่าดอก เดี๋ยวหน่อย
เป็นไรแบบ
แล้วไปเดี๋ยวนี้ก่อน ไปบ้านซอยไปเข้าดิ ถ้ามัน
รวมแล้ว ของพ่อ
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวบ้านไปแล้วเดี๋ยวเข้าตั้งหอด
เตียงหน้าอยู่ เตียงหน้าเลย
ถึงก็ลงไปประกับดู แล้วไปส่งเขามาอีก
นี่ก็
มันต้องอยู่ตรงไหนก่อน เอาไปหอมมองมองก็กี่
มาเลยหมอหยุด มาเลย
ไปส่งเฮียนเหรอ
มันอะไรวะ
มันเข้าเขาเอาอีกว่า
เอาไปไป
บ่ไปหาไปละ ไปหา นอกไปหา
มันมีเรื่อง
ฮะ
มันมีเรื่อง
เดี๋ยวยังไม่ยันละข่อยมาใส่เสื้อ ใส่เสื้อที่รถขับสะพานมาข่อยตัวพิงนี่
อย่าไปกวนเขาหลายหรอก
เบิ่งนี่นะ
เดี๋ยวลูกคุณแม่อะ เอาลูกคนไม่เราไม่เสีย
ไปยังไม่ถูก
เขาไม่เราไม่เสีย คันว่ามาว่าข่อยบ่มา ข่อยบ่ฮู้ด้วยมา ข่อยบ่ฮู้ แต่งานอยู่เนี่ย ข่อยบ่ฮู้
มันงามมองคนไปอีก ได้น้อยๆ ก็จะ
คนไทย ข่อยยังบ่ฮู้เรื่องเลย ว่าเขามาเพิ่น
มันเลยกับว่านคุยเอาเอง มึงสอบได้เงินไปแล้ว ร้อยหนึ่งก็ปี
เลย ต่อ
สองละ 50 บาท เมื่อวาน
คุยยัง
คุยยัง
ว่าแต่
บ้านหน้าอะไร
หมอมันเล่น หมอบ่อย หมอมาดิ
ก่อนไปอันนี้ก็แล้ว ประมาณพยายาม
บ้านเขาเนี่ย เขาบอก 10 สอบ ได้ 300 แม่นบ่
ทำมา
ทำมาได้เลย
ทำมา
หลายส่วนพวกข้ากัน มันได้หลาย มัน 500 ต้น
500
มึงละมึง
ทำก็เสียงเก้า
อยู่จนคำเดียวหาน้องเงิน 500 อาบน้ำก่อน
น้ำนี่ละ
โอ้ย ดอกบ่ดอก 500 มา
300
เฮ้ย 150 จ้ะ
ไป 350
นั่นแหละ
ที่บอกกัน
มันทำไมไม่เห็นเขากินหรอ
อยากไปซ้ำ 300 นะ
เออ เด็กไป 500
500 ตัวเล็ก 500 ตัวเล็กละ
ไป ฮะ ที่เขาบอกเป่าเมียดิ ที่วันเนาะ แล้วก็หักผ้าได้งอน แล้วก็หักงานจัดเลี้ยงส่งครู แล้วก็หัก เขาเดือดร้อนหักไปมาก แล้วคุณเนี่ยพี่ไปดูไปแล้วนึกว่าติดลูก แล้วครูบ่ติด เป็นครูบ่เนาะ นี่ มันหนีมาจากผู้ใหญ่ เออ มา มันหนีมาอย่างเงี้ย เด็ก ไม่เบิ่งว่า มันเกิดท่านบ่กูบ่เนาะ
ท่านก็มา
ปียาจากกุหลาบตัวเดียว ไปอบรมกันอยู่ว่า พ่อคุย ติดเงินเดือนออก หักงานประปา
ร้านใหม่ด้วยนี่
บ่
หักงานเลี้ยงส่งครู
บอกหลายร้าน
หักไอ้อ่านกลางวัน
เงินเดือนมันกู
หักเงินเดือนแหม
มันเพิ่งรวย
ลูกหลานน้องพาลูกขึ้นวางเลย เราเป็นผู้ใหญ่โรงเรียนเดียวกันเนาะ ติด
บ้านเชียงงัว
ลุกๆ นะ
กลับบ้านเชียงงัวนี่ขายอยู่ แต่ตำบักหุ่งซื้ออีกร้านนึง
ผู้ใหญ่มานะ โอ้ย มึงอยู่ไปดิล่ะ หักไปหักมา กูจะมีเงินเดือนในบ้านอยู่ <laughs> มันมีแต่ได้เอาตัวนี้ <laughs> คนเป็นครูกันเนาะนะ พ่อใหญ่อัน ลูกเดินเป็นครูใหญ่ เป็นครูเจ้าดอย ครูกองเจ้าเงินติดๆ มาเมีย เมีย เมีย ผมมาแล้วแล้ว ยัง ผู้ใหญ่ เอาไปสุดยอดเลย มันก็มีเงินเดือนในบ้านเด้อ ลุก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  พ่อเมียเหรอ เอา เอาผู้ใหญ่เนาะ ที่ได้นำหนึ่งเนาะ
เอาจุดไฟมา
เอามา เอาตัวไปกิน
จุดไฟเลย ไปจุดไฟเลย
นี่พูดหอยไปเอาตัวคุณต้นนี่ตั้งแต่ผมถือว่ามันเขาตั้งมาถ่ายนี่เดียวเดียวไปเลยหมดเลย น้ำมันไหลของก็เกิดแต่ว่าไว้ก็มันที่หน้าไม่ดีกว่านี่คือเมื่อนี้
อันจะเข้าไปดูเนาะ อันเราเห็นภาพเนี่ยความลับ ไปลงไปบ้านเขา ลงไปบ้านเขาไปค่ะ ข้างเนี้ยเอาอย่างไป ไปค่ะยังเหมือนมีบ้านตรง
อาบน้ำร้านนี้ก็ได้ห้อง
ห้องน้ำ
ก็เยอะ
บ้านบ่แล้ว บ่แล้ว บ้านบ่แล้ว มา ไปใส่